คนสวยคนใจคนอยาก ที่กูรับปากว่าจะรับเป็นแฟน ที่ไปรับที่บันแฟน มันสุขและแสนละยามอยู่ไกลกู ครูครับครูครับ ครูครับครูครับก็ผมมารับครูไปดูหนังครูจะสัญญาหรือยัง
ครับสวัสดีพี่น้องสุขุมชนครับพบกับช่องหมอลำมักจ่ม
บัดนี้ใหญ่แล้วพี่น้องพระเอก
Official ครับพี่น้อง
สวัสดีครับอาราลินถิ่นผู้ไทยครับ
มื้อนี้นะครับเราอยู่ที่
พระพระเอกอาร์ตอรินถิ่นภูไทยแต่กี้น้อยๆ
ห้องพักนะครับ แล้วเราจะไปเบิ่งว่าผู้ใดมายาม
แม่
พ่อกันอยู่นครปีแล้ว
นะครับพี่น้อง นี่พี่น้อง
ตอนนี้ยี่สิบสี่ครับ
ปีคือว่าว่าสิบแปดปี
อาจารย์สายฝนมนต์สวรรค์นะครับ
สิบแปดปี ใหญ่ซ้ำนี้มีหมอยไป
เออ
บัดนี้พี่น้องมาพ่ออีกผู้หนึ่งบ่ทันได้เห็นกัน แต่ว่าส่งลึงกันแง่งแง่งเคยทักแกอยู่ในเฟซบุ๊กส่วนตัวพระเอกอีกคือกันพี่น้องมาอยู่ศิลปินผู้ไทยปีนี้พระเอกพระเอกอิหยังบอกเอาโลด
สวัสดีครับ ผมพระเอกภูมิณัฐพลศิลปินผู้ไทยครับ
พ่อแต่ในเฟซกำลังจะมาเห็นโตเป็นๆสดๆพี่น้องตรงปกอยู่เด้อ
โอ้ยอย่ามาแต่ครับอาจารย์
เอาตรงปกอยู่ เห็นกับหูจักว่าฟุกแล้วเนาะ
แม่นบ่ครับ เออ
อืมแสดงว่าตรงปกอยู่งั้นผู้ใดละกวาดเฮียนอยู่พุ่นมันก็น่าคุ้นๆบัดนี้พระเอกอีกผู้หนึงมาอาศัยเพิ่นปีกายนี่พี่น้องปีนี้เพิ่นก็ยังอยู่อยู่
พระเอกอีกผู้หนึ่งครับอาจารย์ เออ
ปีนี้ยังอยู่ศิลปินผู้ไทยอยู่บ่ทันได้อพยพไปไสเลยพี่น้อง
เออ
ผู้ลางคนไปซ้อมสามคณะบ่ทันได้เปิดฤดูกาลย้ายไปอีกห้าคณะแล้ว อันนี้ยังอยู่คือเก่าอยู่
เออ
สวัสดีครับโอ้ยอาจารย์มาหอดมาถึงแล้วครับกินหอดคิดถึงอาจารย์คือเก่ายังอยู่คือเก่านะครับ ปีนี้บ่ได้ลมใจตายเสียจากไปใจแท้แน่นอนปีนี้
โอ้ยอย่าบอกจังซั่น ครับฝากติดตามผลงานนะครับ เดี๋ยวมีอีหยังสิอัปเดตอยู่ห้องพระเอกเด้อพี่น้อง
นี่นะครับพี่น้อง คืออาจารย์สายฝนมนต์สวรรค์นะครับ มานอนนำนะครับ
โอ้ยดวงดีอยู่มามาอยู่ห้องพระเอกบ่ได้อยู่ห้องโตโกง ครับตอนนี้
เออ คือเป็นผู้รู้ผู้ดีแต่ว่า
ตอนรับไทยแขก
เป็นผู้รู้ผู้ดีกวาดห้องกวาดเรือนกวาดซานแต่ว่า นี่นะครับพี่น้องพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ
โอ้อาจารย์มามือใดมือใดเนาะ
โอ้กันครับกันมากอยู่สิได้เปลี่ยนนั่นสิได้แต่งขอล่ำเพิ่มใส่ซุ่มเล็กหน่อย
นี่นะครับพี่น้อง
โอ
ซุ่ม้บาร์โฮสนะเอามาเสริมอีกจักฉากบ่พระเอกมันหลายนะ
นี่นะครับ อันนี้มาข้างใน
อาจารย์เพิ่นนะครับก็สิมานอนนำนะครับพี่น้อง
บางคนคือของบางคนอยู่
โอ้ มาโหดอยู่บ่
ซุ่มบาร์โฮสอยากเฮ็ด
อุ้ยออกหลายตำแหน่งเนี่ยเนี่ย
อยากให้มันมีฉากอยากให้มันมีฉากลอยๆอีกฉากนะฉากลอยๆแบบว่าเขามาเปิดตัวล่ำต่อกันน่ะมันมันจังอันนั้น
ออกหลายตำแหน่งหลายตำแหน่ง ครับอาจารย์
บางคนหลายคนอยู่ดิ
บ่ยากหรอกแต่เขาบ่เกี่ยวเตย
หลาย
บาร์โฮสคืออหย่างบาร์โฮส
นะ
อันฉากสามนะแม่ไอ้ายฉากกินเหล้านะแม่ครับ
โอ้ฉากที่เราฉากอ่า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 
เอาแบบว่าคือยังเป็นเด็กนั่งดิ่งเอาแต่ว่าเอาผู้ชายมาจั่งซี้นะเอา
อ่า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 เนี่ยแหละฉากที่เป็นตะเบิงเนาะ จารย์ครับ
แต่ว่าต้องต้องให้อันคอนไว้เขาเสียมร้านค้าน้อยๆให้เด้ร้าน
บ่สิบ่ได้อั่นสั่งชุดอั่นแบกหลังคือฟุกซั้นบ่
บ่อันอีอันอีรัศมีนั่นแหมตอนมันสิเกี่ยวอันนั้นพระเอกนั่นแหมตอนนี้เกี่ยวพระยำแหม
ครับ
ให้อยากให้เขานั่งนั่งแล้วกินเหล้าจักหน่อยทำตากินเหล้าแล้วเมาแล้วก็เริ่มสิจกตา
อื ม
เออ
กันน่ะแหมมันจัง
ครับ
มันจะจะฟ้าวไปเกี่ยวกันเลยแหม
ครับ อืม
มันจังเมาแล้วก็เริ่มเหยาะเขาน่ะแหม
ครับ
พอไปร้านอาหารมันต้องนั่งดิ่งอยู่แล้วใช่ไหม
แม่นครับเก้าอี้จัก
เออ
เป็นโต๊ะจักสองสามโต๊ะก็ได้
เพราะว่าพนักงานอยู่ในร้านมันก็ซุปเปอร์โฮดถือมาให้โลดเก้าอี้มานั่ง
แม่นนะ
ครับ
นั่งแล้วก็เริ่มตอดเข้าหากัน
บัดสิเข้าจั่งให้เขาโจมเขานะเต้ยแล้วแบกเข้าเลยบัดนะ
ให้มันคืออันอันเหมือนเราไปร้านอีหลี
แม่นนั่นล่ะแต่กี้ก็เฮ็
ครับ
นี่พี่น้องอาจารย์
ดจั่งซั้นล่ะฉาก
ครับ
เพิ่นมา
ร้านอาหารวิกใหม่โอ้คนเบิ่งติดแต่ว่าโตโกมัน
ไกด์กลอนลำมาฝึก ทีมงานหมอลำนะครับพี่น้อง
โตโกมันเกี่ยวพระเอก
นะครับเพิ่นก็มาขอนอนนำนะครับ
มันยั่วพระเอกมันเฮ็ดตาแล้วนั่งเอาขาให้
อีพ่อยเขาแชร์เห็นบ่เออเออ
เออแช่อันที่กูแช่นั่นล่ะ
เพราะว่าคันไปยืนรำใส่กันซื่อๆนี่มันจืดนะ
พอดีแล้วอาจารย์มาเค้นให้เนาะเนี่ย
หามือได้ฮอตตอน
ตอนนี้ก็พากันได้
ได้หามื้อได้
ตอนนี้ก็พากันได้เว้ากลอนลำกับ อั่น คำเว้าครับ แต่ว่าเรื่อง
คำเว้าน่ะท่องท่องตองตัวให้มันได้คักๆมันจะคือหมอลำ
เรื่องอารมณ์ ครับ
ท่องคำตรงตัวบัดนี้ อันนั้นเราก็สามารถเปลี่ยนคำเว้าได้อันใดมันบ่คมเราก็สามารถหาดึงมาใส่ได้
ครับครับ
คือเราเบิ่งละครเราเบิ่งซีรีส์จั่งซี้เราเบิ่งนี่คือหม้องนี้คือดีแท้จั่งซี้แหมให้คนได้ตอดเงานำจั่งซี้แหมเราเล่นแหมมันจั่งมันจั่งเร้าใจอย่าให้เขาเบิ่งแล้วเขาผ่านไปแต่ละฉากจั่งซี้
อืม อื ม
มันบ่ม่วนครับจั่งซั้นอาจารย์ว่ามันบ่ม่วน
ครับ
คันคนเบิ่งแล้วคือฮอดบักอันนั้นนี่มันเฮ็ดจั่งซี้มาเฮ็ดคือแท้เบิ่งเบิ่งนั้นเดาอยู่ มื้อนั้นสอนเพิ่นนภาเนาะก่อนลำก่อนนี้เจ้าอย่าว่าจั่งซี้ซื่อๆเด้อว่าอันมันเป็นก่อนเข้าฉากว่าอิหยังจั่งซี้มาเด้าแหมเจ้าเฮ็ดให้เป็นไวรัลแหม
อาจารย์แสน
ครับ
ยังไงโอมาแล้วก็ให้เราซบขากันจั่งซี้แล้วมันลุกขึ้นมาอั่นลุกขึ้นมาสิพาเด้าแหม
อืม
ขึ้นมาจั่งซี้ปุ๊บแล้วมาจั่งซี้ปุ๊บหม้องเจ้าสิพาเด้าให้เจ้าเฮ็ดจั่งซี้จั่งซี้
โอ
คนนี้ตึมเลย
้ มันสิได้อารมณ์พอดีเนาะอาจารย์
เออ มันสิเปลี่ยนบัดนี้มันสิเป็นไวรัลบอกเก๋เขาก็เทยที่เขาเล่น
นี่นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปย่อๆให้พี่น้องมาเบิ่งนะครับ
TikTok เขาสิไปเฮ็ดนำจั่งซี้
ว่าอาจารย์สายฝนมาถึงสำนักงาน
ครับ
ก็คือบอกว่าโกอังกรว่าก่อนลำก่อนนี้เฮ็ดให้เด้อให้มันเกิดให้เป็นไวรัลใน
นะครับพี่น้อง แล้วจั่งพ้อกันอีกคลิปต่อไปก็แล้วกันครับ
TikTok ในอันนั้น.